กดถ่ายแล้ว
เอากินมา
กดแล้ว
ผมมาหมดแล้วพอแล้ว สามขวดแล้ว
ปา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 
เออกิน
เฮ้ยสามเลยเหรอช่วยกินไม่ได้เหรอ
เออสองขวดก็มา
ไปเลยไปลอง ไปไหนครับเนี่ย
ไปซื้อเบียร์ครับ
โอ้ย แม่งหลอนอ่ะ เดินหาแสงเดินหาแสง เดินช้าๆดิ โดนโดนปืนแน่บาด ปง ปาปาปา ขากลับได้ไหมเนี่ย
ล้างสองขวดครับ
ไม่ไหว